สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อ่ะนะฮะคลิปนี้นะครับผมก็เมื่อวานนี้คนอา ทักมาให้ไปเอางานนะฮะมาเลี่ยมนะครับ เมื่อนี้สร้างก่อนก็เลยไปออกมานะครับเนาะ ได้มาแล้วครับงาน ก็ เป็นประมาณนี้นี่ครับเป็นพระปางนาคปกนะ เนื้อดินครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะฮะ นี่ครับนาคปก เห็นไหมครับ สวยนะครับ ก็องค์ใหญ่อยู่นะนะ เอามาไว้เลี่ยมครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่านะครับอันนี้ก็คือส่วนของพระปางนาคปกนะฮะ พอไปแล้วครับผมผมก็เลยได้ นี่ครับ ของแถมมาด้วยนะนี่ไปเจอกล้วยนะฮะ เจอกล้วยครับ ได้กล้วยมาปลูกด้วยครับ ก็เลยขอกล้วยอามา อันนี้เป็นกล้วยเลือดนะ กล้วยเลือดหรือกล้วยมณีเรียกอีกชื่อก็กล้วยทหารนะ นี่เรียกกล้วยเลือดกล้วยมณีหรือว่ากล้วยทหารนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ ไปขุดมาขอมาหนึ่งหน่อนะครับ เอามาไว้ให้ปลูกนะครับแล้วก็ ยังมีอีกนะ <laughs> ไปเจอครับ ได้ ชวนชมมาด้วยนะครับเนาะนี่ก็เป็นเบี้ย ต้นชวนชมครับ ก็ไปเห็นก็เลยขอมานะ จะมาปลูกไว้ครับ ไว้ดูไว้ชมกันนะครับสำหรับ เบี้ยชวนชมครับก็วันนี้ ได้มาสี่ เบี้ยชวนชมมาสี่เบี้ยนะแล้วก็ได้กล้วยนะครับ เป็นกล้วย กล้วยเลือดนะฮะ น่าจะเป็นกล้วยเลือด เขาเรียกกล้วยเลือดหรือว่ากล้วยอ่า อะไรนะ กล้วยมณีครับ เป็นกล้วยป่านะเป็นกล้วยป่า สวยครับมาปลูกไว้เป็นไม้ประดับนะครับเนาะ นี่ก็จะอยู่ราวๆประมาณนี้ครับท่านผู้ชม สำหรับกล้วยเนี่ยอ่าเห็นไหมครับได้แล้วนะฮะ วันนี้ก็จะลงปลูกลงดินนะ กล้วยมณี กล้วยมณีหรือว่ากล้วยเลือดนะครับ ได้แล้ว มาปลูกดูสวยๆครับผม อ่ะคลิปนี้นะก็ฝากไว้ครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะเป็นกำลังใจกันนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันครับผมสวัสดีครับ